ทำไมมันยากเย็นงี้วะ ฮัลโหล ยังไม่มีคนดูเลย โนแล้วมีคนดูแล้วสามคน มันเล่นยังไงอ่ะ เล่นไม่เป็นอ่ะ เล่นไงวะ เล่นไงวะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มันเล่นยังไงอ่ะ ตอบตอบไปเรื่อยอย่างงี้เหรอ เออ สวัสดีค่ะ สบายดีสวัสดีค่ะ มาเล่นยังไงวะ เล่นไม่เป็นเนี่ย เพิ่งเปิด เพิ่งเล่นเนี่ย สีปากสวย รีบขอ into it ฮัลโหล เน็ตกระตุกไหมทุกคน นี่เล่นไม่เป็นนะ เพิ่งเพิ่งเห็นว่ามันไอ้นี่ได้ มันถ่ายทอดสดได้ ไม่ใช่ถ่ายทอดสดสิ แพร่ภาพสด เฮ้ย ห้องรกมากเลยตอนนี้ ดูโพนี่สิ ร้องเพลงดีกว่า ร้องเพลงอะไรดี อย่าให้ฉันรั้งเธอไว้ เลย จากตรงนี้ยังอีกไกล ยังมีฝันที่เธอต้องไขว่ ต้องคว้า อย่าจมอยู่กับฉัน เลย จากตรงนี้ไม่มีฉัน มันคงดีกว่า และวันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ตุกเหรอ ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละ ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร ขอให้เธอไปได้ดีบนทางของเธอ แป๊บหนึ่งขอมัดผมก่อน อย่ากังวลฉันไม่เป็น ใช่สดได้แล้ว โอ๊ยทำไมอ้วนจัง โอ้ยแป๊บนึงมันผมอยู่เว้ย อยู่เฉยๆไม่ได้ มันเขิน นี่มัดผมแล้ว โอ้ยหัวเถิกจัง user เอ้ยไม่ใช่ user ลืมว่าจะรายการ โอ้ยอ้วนจัง ทำตาเล่หน่อย ทำไงวะ นี่เหรอ กระตุกไหม คนดูเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดคน ยุงกัดอะดูสิ ยิ้มปากกว้างๆให้ดูหน่อย นี่เหรอ เฮ้ย เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เรากับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนใครทำตาเหล่หน่อยทำไปแล้วนี่เมื่อกี้ มันน่าจะดีเลยมันหรือยังไง หัวเราะให้ฟังหน่อยพี่ บ้าหรือเปล่าอยู่ใครจะมาหัวเราะได้บ้าเอ้ย มองจมูก นี่ไงก็ทำได้ พี่ไอ้คุณแม่มาร้องเพลงนะแม่อยู่ข้างล่างค่ะอยู่ข้างบน ขอดูห้องหน่อยค่ะพี่ ห้องรกอยู่ตอนนี้นะอยู่ห้องคนเดียว ไม่มีใครเลยอยู่คนเดียวอยู่ลำพังนี่มีสิวเม็ดหนึ่งว้าเว่ อยู่คนเดียวเสื้อสวยไหม ไม่มีใคร ว้าเว คอนรอคอยนานแล้ว คนดีๆอยู่ที่ไหนยังหาไม่เจอสุดท้ายแล้วคงต้องยืนวางขา มันกระตุกปะพาทัวร์ห้องนอน นี่โพนี่ผสมพันธุ์กันสุดยอดไปเลย โพนี่ผสมพันธุ์กันนะคะโอ้โหน่ารักมากเลยจุกู้ ดูโพนี่สิมันลอดตุดกันอยู่อ้าวพูดไม่พ้นเลย ใช้ลิปสติกของอะไรคะพี่ไอซ์ Intuit ค่ะ สีสวยไหม จี ที ศูนย์สี่ เมลอน ปากแดงสิ ปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา เนี่ยดูโพนี่ปีกัน นั่นไม่น่ารักเลย อย่าดูนะมันต้องเซ็นเซอร์ไว้ เอาหนึ่งนาทีกูคืนมาพี่ไอ้ไม่น่ารักเลย โพนี่ปีกัน มีคนทำอนาจารค่ะโพนี่ปีกันโนจุกูโย เราเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงแบบเธอแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงแบบเธอแบบเธอ พี่ไอฝันดีนะฝันดีค่ะ นี่ดูสิโพสนี่พี่กันกูยังไม่จบ อายุสิบเจ็ดขวบค่ะ โอ้ยดูอย่างเลย อือหือโคตรอ้วนเลย ทำไมเหนียงใหญ่อย่างนี้วะ อ้วนจัง อ้วนจัง โอ้จะไม่กินแล้ว อ้วนจังอ้วนจังเฮ้ยดูแก้วดิอ้วนจังเลย อืมทำไมอ้วนอย่างนี้เนี่ย อืม ดังก็ไม่มีอ้วนก็อ้วนโธ่ เหนียง ไอ้เหนียงนะคะ เหนียง ไอ้เทพเจ้าแห่งเหนียง พาเดินดูห้องหน่อยขี้เกียจ มีเหนียงเหมือนกันเลยใช่คนสมัยนี้ต้องมีเหนียง ทำตาหวานๆให้ดูหน่อย เออ อ้วนจริงใช่อ้วนมากเลยเนี่ยดูสิ เอ้ยอ้วนทำไมอ้วนขนาดนี้ ทำไมตอนกินไม่ค้าทำไมอ้วนจังอ้วนขนาดนี้ รับไม่ได้ อ้วนจังไอ้อ้วนเลย อ้วนจัง อ้วนจังอ้วนจัง อ้วนจัง ยิ้มให้ดูหน่อยค่ะ อ้วนจังโอ้ยทำไมอ้วนจัง ทำตาหวานๆหน่อย ทำไงวะ เช็คชื่อแพมหน่อยแพมคือใคร แพมอะไรแพมอะ เหนียงเยอะจังอ้วนจัง หืม แก้มเยอะ ใช่แก้มเยอะมากเลย โอ้ชิมตา มุกเสียว เป็นคนตลก จะอัดคลิปอะไรดีอะช่วยคิดหน่อยดิไม่รู้จะอัดคลิปอะไรดีอะเปิดเข้าไปก็เจอแบบ คลิปคนนู้นคนนี้จะพูดเรื่องนึงก็อัดก็เดี๋ยวก็อัดแล้ว อัดคลิปอะไรดี อ่ะคลิปอะไรดีบอก อัดคลิปเลยดิ
Loving you, baby got you on my mind.
เอากล้องตั้งไงมานี่หรอ จะอัดคลิปอะไรดีช่วยให้หน่อย คิดไม่ออกว่าจะอัดคลิปอะไรดี อยากทำคลิปแต่ก็คิดไม่ออกว่าจะอัดคลิปอะไรดีอยากทำคลิปแล้วก็คิดไม่ออกว่าจะอัดคลิปอะไรดี ปวดตดอะขอตดก่อนแป๊บนึงนะขอตดก่อนปวดตดมาก แป๊บนึงขอตดขอตดขอตดก่อน ไปฟังฟังฟังเสียงตดฟังเสียงตดโคตรเฟี้ยวอะฟังเสียงตดนะเว้ย นี่โคตรเฟี้ยวเลยเสียงตด ไงเสียงตดเฟี้ยวไหม อ้าวทำไมมันดับไปล่ะ มันค้างแล้วหรือไง โหลได้ยินไหม
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า
ทำไมมันเงียบไปอ่ะ อย่างเงียบสิ
มันเงียบจัง มันเงียบจังไม่เห็นมีคนพิมพ์อะไรมาเลย มันมันเงียบจังเงียบจังล่ะโหลเบบี้
เอ้ยมันเงียบมันค้างเหรอหรืออะไร